มเอาขนมมาให้น้อนนะครับน่าจะเกี่ยวกับเทศกาลวันสงการหรือเปล่าไม่แน่ใจอ,อันนี้อาจจะมองไม่เห็นความสูงขอ,องตึก ก็ไม่เป็นไรนี่กินได้มกินได้ไม่ทิ้งกินได้ไม่ใช่ไม่ไดเพราะยังไงอ,อ่กำไรก็ไม่อับอไอ้ไม่ไม่ว่ายวยังวนะ่าน้ำไม่เป็นอยู่แล้วแค่ล่องล่องไปเฉยๆดีนะตรงแรมเห็นเด็กเห็นเด็กมาก็เอาชุดมาให้กินเลยชุดอาหา น่ารักรุกฟิล์มขอ,อ,องฟีนี่กินดีตกใจ,ใจเหรอหมกหมกหยิบให้มันเดี๋ยวมันพิ้งอีก ก็เวลาไปล้างก็ไปล้างพร้อมกันไปไปล้างตัวนะเยียบไหมงงสิโ,โหลึกเหมือนกันเนี่ยโอ้ยยืนได้ดิ Hãy <laughs> <laughs> đu cho được, Ghiền được. Uh, he he uh, so way. Way. So I've been driving this train years in this lane, there's no stopping this train Cause I came to the game and I changed it to play. I walked and arranged it to mind. Why is taking shots, keeping breaks, feeling lost, feeling great, popping off seeming straight, never stop, never changed All the squad, here the play and I've got something to say, yeah. I work hard each and every day I get lost in no the words I say I don't push bars, no I push play.